นี่ครับยิง มิดเลยนะครับเห็นไหมครับ มิดเลยมาครับสวัสดีครับวันนี้ช่วงเช้านะครับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ ตั้งตามก็ไม่ได้หายไปไหนครับช่วงนี้งานจะเยอะหน่อยครับก็เลยไม่ค่อยได้เวลาได้มาทำคลิปเหมือนเดิมครับถ้ามีช่วงที่เบาๆเรื่องงานก็จะมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับพอดีผมได้เครื่องมือมาใหม่นะครับเห็นพี่ช่างใช้กันเยอะนะฮะก็ไม่มั่นใจนะครับก็เลยลองสั่งมาใช้เองดูเหมือนกันครับว่าจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ ยี่ห้ออะไรนะ nailtask นะครับ nailtask ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะไม่รู้ ว่าเขาเรียกยังไงนะครับผมก็มันก็ค่อนข้างไม่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ แต่ อันนี้ผมก็ได้สั่งมาแล้ว สั่งมาจาก เพื่อนๆแนะนำมานะครับก็ เป็นของ ช่องเพจมั่วซั่วรีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเขาจะแถม ตอกตะปู19มิลนะครับแบบนี้มา2กล่องนะฮะ แบบนี้มา2กล่อง ส่วนอันนี้สั่งเพิ่มเอานะครับ22มิลกับ27มิลนะฮะ แล้วก็แถมหัวแบบยิงมาให้3หัวนะครับยิง กิ๊บยิง ตรงยิงอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็นี่ยิงก้ามปูนะฮะ แล้วก็มีประแจ L มีอะไรแถมให้ชุดหนึ่ง ส่วนแบตอันนี้ของผม แบตอันนี้ผมใช้ของค่าย CGS นะครับ ก็รูปทรงสวยนะครับมีเข้าแดงดำพอดีเลยนะครับของ CGS นะครับของแบรนด์สว่านของแบรนด์ CGS เข้านะครับเนี่ยครับ ก็ใช้ได้นะครับรุ่นตัว 4 แอมป์นะก็มีแถมตัวแปลงนะครับแปลงใช้กับ D1 นะครับมา แล้วก็มี เอียร์ปลั๊กกัน กดกันเสียงนะครับแล้วก็มีแว่นนะครับ ดอกก็อันนี้ผมที่เขาแถมมาจะเป็น19นะครับแต่ว่าผมถามเพื่อนๆช่างแล้วหน้างานจริงๆก็จะใช้ ส่วนมากนะครับ22กับ27จะเยอะเดี๋ยวเราใส่แว่นแล้วเราลองไปเทสกันนะครับ นี่เป็นไงครับใส่แว่น แต่อันนี้เขาแถมสายสะพายมาให้ด้วยนะ แถมสายสะพายมาให้ด้วย ใครนะครับถ้าสนใจก็เดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ไว้หน้าช่องนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปเลือกดูเลือกชมและคุยกับเจ้าของร้านเขาได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปลองกัน ลองเปิดก่อน ก็ใช้งานก็ไม่ยากครับอันนี้ผมใส่หัวไอ้นี่ไว้ แบบยิงธรรมดาไว้นะครับเขาจะมี safety นะครับเราเปิดนะครับ กดเปิดนะครับถ้าไม่มีดอกนะครับก็จะไม่ทำงานนะครับไม่มีลูกกระสุนหมดอ่ะเขาจะไม่ทำงานเนี่ยครับถ้าแล้วก็เวลาถ้ามีลูกกระสุนถ้าไม่กดยันเข้าไปก็ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอาเป็นดอก19มิลแล้วกัน ก็ลอง22ไปเลยก็ได้ ลอง22ไปเลย อันนี้27นะครับ27ก็จะยาวหน่อยนะครับ27นี้ก็เลือกใช้กับอิฐพวกอิฐมวลเบานะฮะ อิฐมวลเบาอิฐอะไรนะครับ ที่เขาก่อแล้วมันก็ค่อนข้างยิงเข้าลึกๆครับถึงจะแน่น ถ้าปูนฉาบทั่วไปก็ อะไรก็ส่วนมากก็ใช้22นะครับ ส่วนมากก็ใช้ประมาณ22 22ก็ถ้าเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรที่มันแข็งมากๆก็ใช้19เราเลือกตะปูให้เหมาะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ นี่ผมก็เดี๋ยวเรามาลองกัน เราก็ใส่ นี่ครับก็จะมีอันนี้ใส่ช่อง ปึ๊บใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บแล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วก็ดันเข้าไปแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวผมก็ใส่สายสะพายนะ นี่สายสะพาย น้ำหนักก็พอใช้ได้นะครับถ้างานผมว่านะครับงาน แอร์งานช่างไฟทั่วไปอ่ะ ไซส์เนี้ยกำลังโอเคแล้วครับน้ำหนักไม่เยอะนะครับ แต่ body เขาสวยนะครับแข็งแรง ก็โอเคนะครับเพราะว่าก่อนอื่นเลยผมจะสั่งมาผมก็ไปทดสอบของพี่ช่างเพื่อนช่างด้วยกันเนี่ยมาแล้วนะครับเขาสั่งมาใช้งานแล้วผมว่าโอเคก็เลยสั่งมาใช้งานกับตัวเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทดลอง ใช้ลองยิงกับเสากับปูนหน้าบ้านก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปออกหน้างานจริงกันโอเคเดี๋ยวผมมาลองกันก่อน นี่นะครับอันนี้เป็นเสาปูนนะครับ เสาปูนอันนี้ผมวางขวางไว้หน้าบ้านนะครับ วางขวางไว้หน้าบ้านเพื่อไม่ให้รถขึ้นไปเวลาตรงที่พื้นที่ทำงานของผมนะเพราะว่าผมจะทำงานทั้งข้างนอกในร้านครับเพราะว่าผลงานหลักๆของผมก็จะ อยู่ในร้านแล้วก็งานข้างนอกครับสองอย่างเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันอันนี้กดเปิดแล้วนะ นี่ครับยิง มิดเลยนะครับเห็นไหมครับ มิดเลย ไม่แตกด้วยนะครับปูนไม่แตกด้วยปัญหาหลักๆคือแบบจุดเด่นหลักๆคือปูนไม่แตกนะครับจริงๆ พวกหล่อเสาอะไรพวกเนี้ย มันถ้ายิงแรงๆอ่ะค่อนข้างจะคือกระแทกเข้าไปเงี้ยมันจะแตกอันนี้22 มิลนะครับมิดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ลอง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มิดเลยนะครับ ก็ อย่าง เสาเหล็กอย่างนี้ก็ยิงเข้านะครับเสาเหล็กก็เข้าเสาเหล็กก็อาจจะใช้ดอกเป็นดอก19หรือดอก19หรือดอก20อะไรประมาณนี้ครับ อาจจะยิงนี้แหละพื้นยิง นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมิดเลยนะครับ เราตรงนี้เราตั้งได้นะครับเราจะเอา ให้ตะปูมันลึกมั่งตื้นบ้างครับเราตั้งหัวตรงนี้ได้เดี๋ยวเรามา ตามมาในร่มดีกว่า ก่อนอื่นก็ปิดนะครับเราเลิกใช้งานก็ปิด แต่ผมดูแล้วมันก็ทำงานให้เร็วนะครับเดี๋ยว ผมอย่างนี้ดีกว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วกดเข้าไปในลิงก์ ร้านนี้นะครับส่งชัวร์แน่นอนครับเพราะผมสั่งจากร้านนี้แหละครับเข้าไปปรึกษาว่าจะเอารุ่นไหนมันจะมีรุ่น90รุ่น100อย่างเงี้ยครับเรา เลือกใช้ให้เหมาะกับงานเราครับถ้างานเราก็งานแต่ว่างานของผมก็คิดว่าผมรุ่น90นี่ก็โอเคแล้วน้ำหนักไม่เยอะ ครับมันก็ใช้ งานได้ตลอด ก็ควรระวังก็อาจจะต้องเรื่องแบตอย่าให้แบตหมดก็ <coughs> เดี๋ยวผมขึ้นหน้าลิงก์ไว้ให้แล้วก็กดเข้าไปจิ้มกันดูแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมพา ไปออกพอดีผมมีงานติดตั้งปั๊มน้ำดูดน้ำเสียนะครับ ดูดน้ำเสียพอบ่อน้ำซึมเขาเต็มบ่อยเขาเลยให้ไปติดตั้งปั๊มน้ำเขามีปั๊มอยู่แล้วนะให้ไปติดตั้งปั๊มน้ำแล้วก็ติดกล่องเบรกเกอร์ครับแล้วก็เดินเมนไฟเดินสายไฟเดินท่อนิดหน่อยครับหน้างานจริงนะครับเดี๋ยวเราพาไป ดูที่หน้างานจริงกันเลยว่า งานจบเร็วแค่ไหนแล้วก็มันไม่เหนื่อยตรงที่ว่าต้องมาเจาะพุก mark ตีเส้นแล้วก็ mark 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 แล้วก็เจาะพุกแล้วก็ตีแล้วก็เกียร์ปล่อยยิงนะครับอันนี้เราสามารถยิงพุกได้เลย นะฮะตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าจะใช้งานได้จริงแต่ว่าผมเอามาลองใช้แล้วมันใช้งานได้จริงก็เลยมาแนะนำกันต่ออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูงานหน้างานจริงกันไปเดี๋ยวผมพาไปออกหน้างานกันไปครับ
แล้ว โอ้โห
สวยงาม ครับก็หลังจากเรา ได้ไปทดลองหน้างานจริงกันกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาเก็บ กลับมาที่ร้านเหมือนเดิมครับแล้วก็ ไปติดตั้งปั๊มน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปกติจะใช้เวลาหลายชั่วโมงมากนะครับ เพราะว่ามันต้องยิงไข้ขึ้นบันไดไปเจาะปูนนะครับ แล้วยิงพุกยิงพุกเจาะปูนใส่พุกนะฮะตัวนี้ก็ขึ้นไปก็ยิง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 ก้ามปูได้เลย แล้วก็เดินท่อร้อยสายได้เลย ก็ล่นเวลาเข้าไปเยอะมากฮะล่นเวลาเข้าไปประหยัดเวลาไปเยอะครับ แล้วก็ประหยัดไม่เหนื่อยด้วยนะฮะก็ หลังจากงานเสร็จแล้วผมก็เพิ่งกลับมานะครับ ก็ กลับมาที่ร้านก็ เดี๋ยวเราก็มาเป่าเป่าทำความสะอาดหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องมือถ้าใช้และรักษาก็อยู่กับเราได้นานนะฮะ ก็ ใครสนใจนะครับ ก็เหมือนเดิมเข้าไปกด ที่นี่ครับ ผมขึ้นลิงก์ไว้เนี่ยเป็นรูปเลยครับ ไว้หน้าลิงก์นั่นเลยครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าไป เลือกดูแล้วก็ไปพูด แชทพูดคุยกับเจ้าของร้านเขาได้เลยนะครับ ร้านนี้ตอบโต้ดีนะครับ ซื้อขายในไทยนะครับ เวลามีปัญหาอะไรก็ คุยง่ายนะครับ คุยง่ายให้คำปรึกษาได้ให้ดีนะครับ แล้วก็ดอกลำโพงตะปูจะซื้อเพิ่มจะซื้ออะไรก็คุยกับเขาได้เลยนะฮะกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลย โอเคนะครับ คลิปนี้ช่างตั้มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไปครับ